ท่านเปาคือบ่บอกจันเจ้าไปหาตัวเสี่ยแป้งนาโหนด
โอ้ยข่อยบ่ได้มักทาแป้งปานนั้นได้ท่านกงซุนสิให้เล่าไปหาเฮ็ดหยังล่ะแป้งหน้าอิหยังโนเจ้าน่ะ
อันแป้งนาโหนดครับท่านเปา
ก็คือจังเห็นทางตำรวจคือเจ้าขนกองกำลังขึ้นไปสองสามร้อยคนผู้ใดท่านกงซุน
สองสามร้อยคนก็เป็นหยังครับท่านเปาหาบ่พอลักษณะสิไปกินข้าวปลามากกว่าครับท่านเปา
ข้าสันก็เฮ็ดตามแผนต้องตัดเสบียงบ่ให้มีเสบียงกินจักหน่อยมันก็ลงมาตัวมันหิวอ่ะ
เรียนท่านเปาเฮาได้ตัดเสบียงมานี่ไป สามสี่ อาทิตย์แล้ว
นั่นก็แสดงว่าใกล้สิจับได้อีกบ่โดนดอกข่อยว่านั่นน่ะท่านกงซุน
เพิ่นอัดวิดีโอลงมาครับท่านเปายังอ้วนตึงสมบูรณ์
เฮ็ดปานเล่นหยอกเด็กน้อยไปจับก็บ่จับจักเถื่อมันเป็นจังได๋เดี๋ยวบอกจันเจ้าส่งจันเจ้าขึ้นไปตามเสี่ยแป้งนาโหนดให้ได้โดยเร็วท่านกงซุนสั่งการไปบอกแล้วว่าข่อยให้เวลาแค่สองมื้อเท่านั้น
จันเจ้าไปหน้าถูกยุงกัดเป็นไข้เลือดออกครับท่านเปา
ก็ฉันก็บอกหวังเฉามาหันขึ้นไปให้เวลาสามมื้อ
หวังเฉามาหั่นกินตำบักหุ่งใส่กับอีปูน้อยตอนนี้ท้องเสียหมอกำลังเข้าน้ำเกลือให้ครับท่านเปา
แล้วกินหยังบ่ฮู้จักระมัดระวังมันก็ท้องเสียซะตัวไปตามมือปราบจางหลงเจ้าอูมาบาดที่นี่ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ต้องจับให้ได้จับเป็น
จางหลงเจ้าอูนี่ดังไฟฝิงต่อหนาวขี้ท่านไฟลวกมือครับ
ก็สันก็ต้องเป็นท่านกงสุนละบาด
<coughs> ผมไอครับท่านเปา
อืมเพราะจะให้ปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นนั่นเป็นนี่ไว้ ได้ข่าวว่ามีคนมาสมัครเป็นพ่อครัวใหม่ก็เจ้าจบอีหยังมาน่ะท่านกงสุนคือว่าถาม
พ่อครัวใหม่ของเฮานี่ปริญญาหาใบครับท่านเปา
เฮ้ยป๋าคือเป็นตาขยันเรียนเถอะวะปริญญาหาไปทำบ่ท่านกงสุนเป็นตาตั้งใจเรียนคัก
เราถ่ายเอกสารเพิ่มสี่ใบครับท่านเปา
อืมภาษาไทยเอกสารของข่อยมันไม่เป็นโหลพุ่นบ่
ท่านเปาได้ข่าวว่าแม่ยายศรีนี่มาชวนท่านเปานี่ไปเกี่ยวข้าวซอยเป็นจั่งใดแหน่ล่ะครับยายศรี
เขาแล้วก็งามดีตัวท่านกงซุนมีแต่ห่วงใหญ่ๆและอีกอย่างเขาเรามีสัมมาคารวะขนาดข่อยย่างไปมองใดเขาแล้วก็กองเอเล่อยู่ข้างล่างพุ่นน่ะพากันก้มเกี้ยวจนปวดเอวยังว่าท่านกงซุน
เขาล่มอาจสิเกี่ยวยากครับท่านเปาแต่ก็บ่เป็นหยังหลาย
แจ้งท่านกงซุนให้ทีมงานเฮาเตรียมปฏิบัติการแผนเอ
ปฏิบัติการแผน เอ แนวใดครับท่านเปาชี้แจงให้ชัดอีกรอบได้บ่ครับ
ก็เกี่ยวเข่าหน้าเฮาพร้อมกับเข่าหน้าข้างๆเลย ให้จันเจ้าหวังเฉามาหั่นไปโจมฟ้อนเขาเขาเจ้ามาเปลี่ยนกับฟ้อนเขาของเฮา
และเป็นหยังต้องโจมฟ้อนเขาเฮาไปสลับกับของเพิ่นล่ะครับท่านเปา
เขาเจ้าของบ่ได้ใส่ปุ๋ยเป็นหมากเพราะกระยอมกระแยมนี่มันเขาเขาเจ้าห่วงคาแขนนี่ไปโจมมาเปลี่ยน
ผมว่าเฮาบ่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นดอกครับท่านเปามันสิเกิดความเสียหายกับข้าวของเฮามันสิเป็นคือจั่งปีที่แล้วเด้ครับท่านเปาท่านเปาจำได้อยู่บ่
จำได้แล้วเนาะปีก่อนเขาปลูกข้าวเหนียวเขาเจ้าปลูกข้าวเจ้าเอามาร่วมกันสีใส่กันจักแม่นเขาหยังกินก็บ่แซ่บแต่ว่าปีนี้ข่อยสอบถามเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าปลูกข้าวเหนียวคือเฮาต่อท่านกงสุน